สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สตูดิโอชั้นหนึ่งของมหาวิทยาลัยมกรุงเทพนะคะ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ ค่ะ วันนี้ภายในงานนะคะ ก็รื่นเริงแจ่มใสดีนะคะ สนุกดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวเอกรยาสายชน โรงเรียนราชวินิตมัธยมรายงาน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ สตูดิโอ1คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มารายงานข่าว แล้วก็มีการถ่ายรูปลงนิตยสารกันค่ะ บรรยากาศภายในงานนี้ก็สนุกสนานมากกันเลยทีเดียวนะคะ
แก้ร้อนในกระหายน้ำ
ค่ะก็ ทางนู้นนะคะ ก็จะมีการ จัดรายการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ เอาไว้ไม่ใช่ <laughs> โอเค จบเลยไหมคะค่ะ สุภาชาสตโรจน์รายงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่บรรยากาศงาน Open House นะคะ ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ก็ข้างหลังดิฉันนะคะ ก็เป็นกลุ่มนักเรียนค่ะที่มา ชมกิจกรรม Open House ของทางมหาวิทยาลัยค่ะ นางสาวมนวันซับวีรายงานค่ะ